รายชื่อผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ครับ
กับฉันถ้าฝันถึงใคร ตอบแนบชิดถ้าคิดถึง เก็บเรื่องราวนั้น
ไม่บอกสักคำก็รู้ ว่าเธอรักฉัน
คือรักงามว่าที่ตามหาและครบเหมือนครบทุกคำ
Until that day เพียงได้ฟังจึงรู้เอง ฝันมันเล็ก
เธอทำให้ฉันรู้ว่ารักจริงๆมันคืออะไร
จะตามทำลายล้างจนวันสุด
และรางวัลเพลงประกอบซีรีส์ยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับ ขอแสดงความยินดีกับไม่บอกก็รู้ว่ารักจากซีรีส์ใจซ่อนรักครับผม
ยินดีด้วยนะครับเรียนเชิญบนเวทีรับรางวัลเลยนะฮะ แฟนคลับเยอะนะเนี่ยวันนี้แฟนๆมากันเยอะเลย
ซึ่งวันนี้พี่หนึ่งณรงค์วิทย์ก็มารับรางวัลด้วยตัวเองเลยนะครับผม
อ่า สวัสดีพี่หนึ่งด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวเชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะครับผม
สวัสดีครับ ในฐานะคนแต่งเพลงนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเอ่อ Thailand Box Office นะครับสำหรับรางวัลนี้นะครับ ขอบคุณช่อง สาม แล้วก็ทีมงานใจซ่อนรักด้วยนะครับ แล้วก็แฟนๆคลับด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้หญิงสองคนที่อยู่ตรงนี้ข้างๆ ผมก็คือน้องแบมแบมกับน้องโมบายนะครับสำหรับเสียงร้องที่แบบน่ารักมาก ทุกอย่างออกมา perfect มากอ่ะให้น้องๆขอบคุณบ้างดีกว่า
ค่ะก็ขอบคุณพี่หนึ่งณรงค์วิทย์นะคะ ขอบคุณช่อง สาม ขอบคุณ Chandelier Music นะคะ ที่เลือกน้องโมบายกับแบมมาร้องเพลงประกอบซีรีส์ใจซ่อนรักนะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะจะเป็นใครไม่ได้เลยก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะคะด้อมม่วงนะคะแฟนคลับพี่หลิงพี่ออมนะคะแล้วก็แฟนคลับโมบายแล้วก็แฟนคลับพี่ดับเบิลแบมทุกๆคนเลยที่ช่วยโหวตให้เพลงนี้ได้รับรางวัลนะคะขอบคุณมากค่ะ
ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงนะครับเชิญด้านหน้าเลยนะฮะ ทั้งสามท่านเลยพี่หนึ่งณรงค์วิทย์นะครับ น้องโมบายแล้วก็น้องแบมแบมด้วยแหม่เมื่อกี้สองสาวพูดเสียงแบบน่ารักมากเลยน่าฟังมากๆนะฮะ
ไม่น่าล่ะเสียงร้องถึงออกมาไพเราะขนาดนั้นจนได้
เออ
รับรางวัลในปีนี้นะครับ
ใช่เลยนะครับผม อันนี้นะครับเป็นรางวัลเพลงประกอบซีรีส์แห่งปีนั่นเองนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยครับ
ครับผม เราไปกันที่